พี่น้องเอ้ย ออกไปอีกแล้วเด้อมื้อนี้เนาะ
ไปจ้าไป
ไปเดินทางเดินทางเฮา
สบายดีสบายดี คนดุพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดได้ล่ะมันดุ
เออ ดุมันขยันเพียร
บ่คือคนขี้คร้านนะว่า
<laughs> เฮาเข้าป่าเข้าดงหาอยู่หากินเนาะ
จ้า อันนี้คลิปมีประโยชน์เด้อพี่น้อง
เออ มีประโยชน์หาเห็ดขุดจิโร่พี่น้อง
จ้า
เอาของแล้วอ้น อันนั้นได้ทองมีดได้เอามาบ่ รถได้ทอง อ้นน้อยไปทางใดเนาะ เข้าป่าหาเห็ด เห็ดออกอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็เจ้าหาได้ครึ่งกะต่าเขาว่าอ้นเอ้ย เห็ดละโงกออก เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงก
เฮาสิทันเขาบ่
ขาว โอ้ย อย่าไปเว้าแนวนั้น
ข้อยคือบ่อัน ข้อยบ่เคยเห็นเห็ด
โอ้ย
ข้อยเห็น
ได้อ้น
แต่เห็ดขม
เออ
ปีนี้บ่ได้เห็ดนำหมู่ดอกข้อยนะ
ได้เห็ดละโงก เห็ดปวก ข่อยรถเห็นแท้เห็นว่า มันจะว่าหมู่บักใหญ่เนาะ ท้องเนาะ
บ่ได้แต่จิหล่อแล้ว
เออ เจ้านี่ ไม่ฮะ แต่มันจิหล่อสุดยอดเนาะ ฮอดป่าซ้ำพี่น้องเอ้ย ฮอดหัวนาเฮาพ้อเห็ดแล้ว เห็ดหน้าเศร้าหน้าหมองนี่ นี่เด้ท้อง เห็นบ่นี่ เห็ดออกได้ เห็ดดินก็ออกได้อ้นเลย
ออกหมด เห็ดดิน เห็ดผึ้ง เห็ด
เห็ดผึ้ง เห็ดดิน เห็ดขมออก
ออกคำพุดจาง
อยู่ไสอีกแล้วท้อง เห็นอีกแล้วบ่
อยู่เทิงนี่เลิกเด้อ
เลิกได้อยู่เทิงอ้นเลย โอ้ เห็ดอีกแล้วพี่น้องนี่
สองดอกลายเลย
เห็ดดินได้อ้นเลย อันนี้เด้ เอ้า เห็ดอีกบ่นะ
เตี้ยๆ ปลาลูกปลา
นี่เด้ โอ้ เห็ดดิน เห็ดดินออกเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเลย
หนึ่งแซ่บเลย ฮะ
เหยียบแล้ว
ข้อยเหยียบแล้วสะโกย เหยียบแล้ว เหยียบแล้ว ล้างยากอยู่ได้เห็ดอันนี้ เออ ล้างบ่ยากดอก ลวกแล้วเนาะอ้น เอาน้ำฮ้อนมันผึกเลยกะ มัน เออ อันนี้ โอ้ มันเด้ เสียมเจ้าเข้าคักเนาะอ้นเนาะ
เข้าแล้ว
เออ
ลวกนะครับ หากไม้ปุดๆ
เข้าคักอะไรเสียมอะ เอาเสียมเฮาขุดดูเนาะ มันก็เลยเข้า
แม่นเลย เสียมใช้งานแล้วเขา
ใช้งานแล้วมันเข้า ปะ ปะนี่ปะ ลงป่าพวกเฮา
คันเสียมบ่ใช้งานแล้ว
บ่เข้าเนาะ เสียมเฮาขุดดูดู
จวดจวดเลย
เออ แล้วพ่อเห็ดอีกแล้ว กำลังขึ้นนะ ตัวนี้นะ นี่ เออ เห็ดละโงกได้สะ มันอ้นได้เห็ดอีกแล้วนี่
เขาเอิ้นเห็ดหยังนี่
เห็ดดิน เห็ดหน้าเสาหน้าหมองได้ ควยมันกิโลอ้นเด้
ไป เออ เขาสิขุดมันพี่น้อง
ขุดไหม นี่ นี่ ควยนี่ก็มีนี่ นี่
ไป
ดี ข่อยสิหาเห็ดข่อยนั่น นางอ้นเพิ่นสิขุดจิหล่อเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยเลยสิหาเห็ดนำ เห็นบ่ฮูมัน ควยมันคักแน่นั่นน่ะ ท้องว่า เฮ็ดหลายอีหลีว่ากำลังพ่นผลในใจ
นี่แล้วกัน
ไป
นี่
กำลังพ่นขึ้นหน้ามาเลยนี่เฮ็ดนี่ เอามีดจิ้มรถมีดเอาเสียมก็ได้มีดก็ได้อ่ะ กำลังพ่นเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดหน้าเสาหน้ามองเฮ็ดนี่กันหนึ่งเลย
เฮ็ดน้ำหมากเฮ็ดนาสาวนามอง
เอาขี้ดินออกรถตัดขี้ดิน ออกรถเออ นั่นเลยเอาเฮ็ดแหละเด้อนี่เด้นี่คือกันนี่
ตัดเบิดขวอันเลยเนาะ
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
แข็งด้วยเนี่ยอันนี้เฮ็ดนา
เขาหาคือได้หลายแต่เด้เนาะ เบิ่งเฮากะเลาะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเลาะเบิ่งก่อน ดอกบักใหญ่บักใหญ่เนาะอ้นเนาะ เออ ค่อยพ่อแล้วค่อยนะเคยพ่อเลย เหลืองไอ้ห้อยเนาะ แม่น บ้านเขาหันเฮ็ดลายใด เฮาก็มีลายอยู่เฮาบ่ทันคน
เขาลงไปสอนแค่เข้าเด้
แปลกเนาะแต่ขนาดให้เฮาเฮือนอยู่ใกล้ๆบ่ทันเขา
บ่ทันเขาเขาลูกแต่ดึกๆ
เขาเด้เตรียมที่อยู่ตะข่ายทหารพวก
เออ เมื่อนั้นเขาก็มาหาได้พวกทหารได้มาหาได้
มาหกคนเขาเห็นออก
เออออก
เอาเฮ็ดเนี่ยเฮาว่าอยู่นี่กัน
ไป แม่นเลยเขาเอาเฮ็ดละโงกเลยนี่ พ่ออายุข่อยฮะ เฮ็ดละโงกเฮ็ดปัวพี่น้องเอ้ย เข้าป่าเข้าดงกันเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากิน มันขุดยากได้อ่อนเลยมันมีหักไม้เนาะ บ่มีนะอยู่ในป่านี่ได้บ่มี มีแต่หาเห็ดลูกเดียวได้นี่ แยกย้ายกันย่างคนละทิศคนละทางหาเห็ดพี่น้องมันต้องได้แยกกันเนาะ พ่อเห็ดละโงกเลยพี่น้องพ่อแล้ว
ตอนนี้เรามึงเขาหอมเห็ดปวกอะไรไปหน่อย
เออ พ่อเห็ดละโงกเลยจ้าเห็ดละโงกเห็ดละโงก นี่แหละ มีจิบมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เออเห็ดละโงกนี่ ข้าพ่อน้ำหมูอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ป้าอากาศเย็นเย็นเย็นในป่านะพี่น้องเลย ลมไหวจ่วยอยู่ลมกะ อ้นนะยางพุ่นเลยลงไปก่อนหมู่เลย อู้เห็ดออกใน
เอ้าว้า
จักดอก
สามดอกเองเอ้ย
ว้ายเห็ดละโงกเหลืองพี่น้องสามดอกค่อยๆจิ้มนะจิ้มมา ได้น้ำมูอยู่
เห็นแล้วบ่
เอาจิ้มลงแล้วนะเอาต้องเอามือขวัดดอก จิ้มลงผัด ไปเห็นนั่นเข้ามาจิ้มลงผัดบอก ค่อยๆจับห่านเห็ดแห้งหลาย เขี่ยแท้เขี่ยว่าท้องเอ้ยจะเป็นปึกเนาะเมื่อยเด้ รถจิ้มลงนี่รถจิ้มซื่อนี่รถก็แล้วละท้อง ซื่อ เอาขี้ดินออกก่อน
เห็ดละโงกเหลืองสามดอก
เอาขี้ดินออกไหมขี้ดินลายๆปัดเอาเขาไปค่อยลดอุตสาห์เอาดินออกก่อนอ่ะ ฮะ หาแถวนี้เลยสะเป็นละโงกเรืองเขาเท้าโพนหาแถวนี้เลย
แต่ว่าสามดอกเขาบ่เห็นเลย
มันอยู่ในแจ้อะไรเขาเลยบ่เห็นนะทองเนาะ
มันลีเลย
มันเล่อยู่แจ้พี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกทางกับผม พออีกแล้วพี่น้อง คอยเด้ออันนี้ ลงเรือเขาอยู่เห็ดละโงกเรืออันนี้อ้าย สองดอกได้ปะนี่ได้ เลาะแถวนี้เนาะสองเนาะ
เคยเห็นเธอละอันนั้นสามดอกสองดอกที่เหลือนะ
นี่ เห็ดละโงกจ้าพี่น้องจิ้มเอาดินออกก่อนท้อง น้องทองเอาจิ้มเอาดินออกก่อน สีเหลืองมันเห็นง่ายเนาะมันคือสีขาวเนาะ
สีขาวหายาก สีเหลืองมันอยากง่าย
ทางอ้นนะไปขุดเป็นกิโลถ่าได้เพิ่นหาเห็ดเพิ่นประมาณเพิ่นเลยไปขุดกิโล
ปัญหาบ่ได้เนาะ
พอแล้วเอาออกทำมันก็
แล้วเราพยาง
พอให้คอยว่างเด้อ
เห็นจีหลอกพอเรา
เราขุดกิโลน้ำแล้วมันยากมันหาเห็ดก็หาเห็ด
หาจีหลอก
พี่น้องเอ้ย หาไปหามานี่แหละพี่น้องค่อยๆหานะครับน้องทอง มาใส่เห็ดละโงกเหลืองมีแต่เห็ดละโงกเหลืองออกเนาะไป
เห็นแต่ละโงกเหลืองบาดนี้ เรามาหาไว้ที่นี่
เห็ดละโงกเหลืองออกแถวนี่นี่ โดนมันพี่น้องเอ้ย มันเป็นโดนคือกันได้เห็ดกะ มันออกหมองเป็นแป้นเห็ดละโงกนะ ฮะ มันบ่อยู่เนาะเห็ดละโงกขาวเพิ่นอยู่เนาะทองเนาะ บักใหญ่ๆขาวๆนะอยู่เนาะ พ่อเห็ดละโงกอยู่แล้วเด้อพี่น้องแม่ ไข่มันหากระจุ่มจุ่มจุบุยอยู่เนาะทอง เห็ดผึ่งน้อย
ก็ยันบ่แม่นนะ
เอาน้ำห้องน้ำคำ ถ้าอดเราก็ได้หลายเติบได้ว่าเราบ่ได้ใช่นี่เด็
นี่
เอาเด็กทอง
เก็บเอา
ควยมันขี้รออยู่ลุ่มพูนเลย
บ่ได้มี
หาเลย
บ่ลงไปละบ่มี บ่มีเด้อกิโลเนี่ย บ่ได้ฮอตแมงกิโล
ได้เฮ็ดอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ รวมกัน มีแต่สิเลาะขึ้นเมื่อแล้วมันมีก็เลาะไปทางพุ่นบ่
ไปเลาะขึ้นไป
ไปเลาะขึ้นเมื่อเนาะมันแดดแห้ง เมื่อซะ
กิโลก็บ่มี
บ่ได้มันกิโลซ้ำเนาะ มันดับหมดเลยได้ขวยนะในแดดๆนั่นเด้ นั่นมองแดดๆนะอยู่ในโน่นนะไปขุดมา ได้ร่วมกันพี่น้องเออนั่นแหละ นี่ได้เฮ็ดอยู่ร่วมกันสองคน อ่ะพ่อเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง น้องก็สิได้เฮ็ดร่วมแหละเมื่อพี่น้องเอ้ยหลายเฮ็ด
เฮ็ดผึ่งขาว
เฮ็ดขมเฮ็ดหวายเฮ็ดหยังเออเอาโลดเอาโลดเอามารวมกัน เอาสิบแกงเองเอามือให้ยายนิดแกง
นี่มันก็พอได้อยู่
เบิ้ง
ตีมันกับเฮ็ดละโง่เขาอยู่เพื่อนมีบ่
บ่มีได้
ลูกเขาแกงไปเลย
แกงหมดเลยเพิ่นก็ลุยทางนี้อยู่ ได้สิฮอด100โตมันอ้นเนาะ ฮอด50โตแค่นี้เนาะ บ่ฮอดมันบ่
บ่เห็น
มันมีหากไม้มันขุดยากพี่น้องบ่แม่นหยังดอก เอาขุดไปผัดหากเพกหากนั่นหากนี่เนาะ เลิกเติบบ่เนี่ย
นี่ก็ยาก
ฮะ
มันคุยมัน
มันบ่เห็นคุยมันเนาะ หาคุยมันบ่เห็นพี่น้อง คันหาเห็นก็สิว่าโอเคอยู่ได้อยู่ดอกเนาะอ้น ฮะ นางทองพ่อเฮ็ดอีกแล้ว ใช่เบิ่งนางทองได้เฮ็ดอีกแล้ว เบิ่งก่อน ใส่
มันใช่ก็ได้เลย
โอ้เฮ็ดละโงกเบื่อวันเบิ่งเบิ่งกินมาเบื่อเออแม่นแม่นเฮ็ดละโงกกิน แม่น
แม่ให้ดูกิน
เออแม่นแหละเนาะอ้น เอาตีนมังโลดแม่นแหละเฮ็ดละโงก มองระดอกสองดอกมันอยู่ยายกันเนาะ
อันนั้นแล้วมันอยากล่าแล้ว
มันอยากล่าเลยเด้ หากเขาเลาะอยู่อันนั้นอยู่ในห่มนี่มันก็บ่ได้แดดแห้งเด้อพี่น้องมันมีอัน มีป่าหลายเนาะอ้นเนาะ มันเลยมันมีห่มหลายมันก็บ่ได้แดดแห้งปานไหน โอเคอยู่หากะ บ่เมื่อยแห้งปานไหน หากมื้อนี้ก็ถือว่าอากาศร้อนสุดเด้นี่แดดเด้นี่
ไม่ใครมีลมมีลมเนาะ
เบิ่งเฮ็ดผึ่งเด้อทองนั่นนี่ เฮ็ดผึ่งคมมันหนักออก
เอาว่าเขาได้มองนี่แหละ
เออมองนี่แหละ เฮ็ดละโง่กับแถวนี่แหละออก เออ โอ้ห่มกักอะไรนั่นนี่
เย็นดิ
เย็นเนาะ เฮ็ดไว้คมหมักออกกันนี่แหละพี่น้องไว้สูงๆขาสูงๆนะ
เอาสูงตัวนั้นค่ะบอก ตัวเคยได้ไหมน้อย
แม่น เราขึ้นมาทางนี่ท้อง ใส่ เออ เห็นคุ้ยแล้วขุดให้มันได้เด้อท้องเลย บอกเล่าคันเจ้าขุดบ่ได้นะ โดนเฮ็ดละโงกเลยนี่ อากาศลมเย็นเย็น เฮ็ดบ่ ไม่หยังอะนะ ไม่หยัง บ้งบ่
แบมือมา <laughs> เอา
<laughs> บ่ได้ข่อยก็บ่เอานะข่อยย่านบ้งย่านหยังไม่หยังแหละนะ
บ่แม่นบง
ไม่หยังแหละ
เออมาแม่เนี่ย
บ่แล้วย่าน เอาบ้งหิกัน <laughs> ยังมาหยอกกันในป่าน
บ่แม่นบง
มันแม่นหยัง บึ้งบ่ อ้า บึ้งได้เอ้ามันบ่ครบบ่อ้น อันนี้ได้อุ้ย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 ทางอันนี้เพิ่นจะกล้าไปจับมันบัดนี้
กายใจคนบงก็เล่นแล้วนะ
คือเก่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าเอามันนะบ่เอานะขอย่านได้อ้นนะ
เอาเด้อ
เอาไปเฮ็ดหยังกันนะ
ปิ้งกิน
แซ่บแม่นบ่อันนี้ค่ะบึ้งนี่ โอ้ย ได้บึ้งบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะอ้นกะ เราขึ้นเทิงเราขึ้นเทิงเนาะเฮาเนาะ
ตาเสียมมันจะเหลือ แล้วเสียมจะเหลือ
มันเข่าแห้งในเสียมเรา
แม่นอนขอจ้างสวยเย็นๆเลยแล้วป้ายัง
เย็นหรือใด เข้าป่านะมันจังเย็นนี่
ไปมองไหน
ย่านได้บึ้งเนาะทอง ทองก็ย่านบ่
กายจับ
ไปจ้อนขึ้นยังขาส่งนะ โอ้ยหมูเอาขาส่งลงขึ้นไปจ้อนขึ้น ไปย่างผู้ลมพุ่น
เย็น
ลมเย็นน่ะเลย ถ่ายธรรมชาติภูเขาป่าไม้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่หวยมันท้อง หวยกิโลนี่เป็นแป้นเลยมาไว้มาไว้ นี่นะอีกหวยหนึ่งอ้นลายอยู่ได้อ้นนี่ ได้หรือบ่นะ ป้าหากไม่ก็ได้เอา พี่เด้พี่เด้พี่เด้หวยนี่นี่กิโลบัดนี้เอา ฮันเด้คู่มันฮะ ระวังลืมมีดได้ท้องเอ้ย นี่เด้อหวยหนึ่งอยู่พี่เด้อพี่ นี่คือนี่เอกหวยหนึ่งนี่
สิได้สิได้
อันเด้ หวยว่าแม่นหวยน่ะ
ใช่เห็นได้เห็นได้เจ้า
เด้บ่แม่นบ่นี่
ได้
เด้นี่แหละอ่ะ
อือ
เออ
งานตัว
จักแล้ว แม่นตี้ ป้าลมเย็นอะไรเนาะ ได้ทอง เอา
สิได้อีกแล้ว
คุณได้บ่แม่นบ่
อืมเห็น
บ่แม่นคุยมันบ่ ไป อยู่แถวป่านี่บ่มีควายที่หล่อเนาะ นี่ได้ควายนี่แม่นบ่ล่ะนี่ แม่นยังซะอันนี้ฮะ ควายมดบ่หรือว่าควายหยัง อ่ะ อันเด้อันเด้ฮู้มันน่ะ
เลี้ยงมาอยู่เนี่ยเที่ยง
ไม่ใช่เห็ดนะ ใส่
โอ้โห นี่อยู่นี่
โอ้ ป้า ลี่อยู่ในพุ่มแท้พุ่มว่ามึงว่าดอกบักใหญ่ๆ เฮ็ดละโงกอ้า เน่าทิพย์ข่อยบ่มาหากะ จิ้มเอาจิ้มเอาพุ่นพุ่น
ได้สวน
พุ่น
โอ้งามดีนะ
เออ เบิ่งหาทอง
เก่ง
จะเข้ามาเด้อแตนเด้อนะ
แตนได้
นั่นในเทิงนะ
แตนดอดพุ่นแตนได้
เข้ามาวือๆเลย เน่ในไม้เด็กๆออกกันเจ้าบ่เห็น ไข่มัน
เออเหยียบไข่มันเลยนี่ เห็นบ่ เอาไข่มันก่อน
เก่งไงนางทองได้พี่น้อง
เออ จิ้มจิ้มจิ้ม
ลายตาดีกว่าตาเดียว
เออยังว่าแล้ว ท่านเฮาก็สิย่างกายเลยหลายดอกกันแหละเฮาย่างกายเนาะ เนาะอ้นเจ้าว่าบ่
เขาเอาเสียมก่อนแล้ว
ระวังเด้อ ระวังแตนตอดเด้อ
โอ้ยขนาดมาหล่าแล้วมันเนาะ
เออ เฮ็ดอ๋อก็ยังว่าอยู่กับพอได้อยู่นี่เลยเลาะไปเลาะมานี่แหละพี่น้องเอ้ย ย่างไปย่างมานี่แหละ ป่าเฮ็ดละโงกเนาะแถวนี่เนาะ